สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ พื้นที่จังหวัดนครพนม มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อช่วยเหลือราษฎร รวมแล้วนะคะ 119 โครงการ โดยที่เป็นโครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำจำนวน 86 โครงการด้วยกันค่ะ ซึ่งโครงการฝายบ้านแก้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่อำเภอนาแกก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ช่วยเหลือให้ราษฎรในพื้นที่ได้มีน้ำใช้อย่างพอเพียงค่ะ แต่ว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไงนั้น เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ คุณการพงษ์วิริยะโยธากูลนะคะ วิศวกรชลประทานชำนาญการ ฝ่ายวิศวกรรมโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ 7 กรมชลประทานอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณการพงษ์
สวัสดีครับ ผมการพงศ์ครับวิริยะโยธากุลครับผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ 7 ครับ
ค่ะ แต่เดิมเนี่ยค่ะ ตรงบริเวณบ้านแก้งที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเขามีแหล่งน้ำกันอยู่มาก่อนตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าคะ
ในเขตอำเภอบ้านแก้งนะครับอำเภอนาแกเราเนี่ยจะมี
ค่ะ
อ่างน้ำหลักๆอยู่ก็คืออ่างห้วยสีคุณนะครับด้านทิศใต้ของหมู่บ้านนะครับที่ตั้งโครงการซึ่งมีระยะทางห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณนะครับ4 กิโลเมตร
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่รับประโยชน์ส่วนใหญ่จะอยู่โซนไปทางทิศใต้โดยที่ทางหมู่บ้านแก้งนี่อยู่ทางทิศเหนือไม่สามารถที่จะรับผลประโยชน์จากโครงการอ่างดังกล่าวได้นะครับเพราะว่า บริเวณโดยรอบบ้านแก้งนี่จะเป็นพื้นที่ที่ลาดเชิงเขานะครับจากน้ำที่ไหลฝนตกจากเทือกเขาภูพานเนี่ยจะไหลลงมาผ่านบ้านแก้งและก็ไหลลงสู่อ่างนะครับทำให้เมื่อมีเหตุการณ์ฝนตกมาแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเราไม่มีพื้นอาคารหรือแหล่งกักเก็บน้ำที่เพียงพอน้ำในลำห้วยก็จะไหลลงสู่อ่างหมดเลยเพราะว่าบริเวณโดยรอบที่ตั้งชาวบ้านเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ลาดชันสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีพื้นที่และก็ไม่มีอาคารชลประทานในการกักเก็บน้ำครับ
ค่ะ ก็คือน้ำมาจริงแต่มาแล้วก็ไปเลยไปลงอ่างห้วยสีคูนอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ ครับ
ค่ะ อย่างนั้นแสดงว่าเมื่อก่อนก็คือน้ำก็ต้องไม่พอใช้แน่ๆสำหรับบ้านแก้ง
ครับ
ค่ะ
ปัญหาหลักที่เราเจอนะครับที่เราได้ลงพื้นที่มาคือว่า เมื่อมีฝนตกเนี่ยน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยก็จะไหลอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
พอหมดฤดูฝนคือปลายเดือนกันยาปุ๊บ น้ำก็จะแห้งขอด แล้วก็มีผลกระทบ น้ำในการผลิตน้ำประปานะครับแล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรนะครับ
ค่ะ
พอเกิดปัญหาตรงนี้ปุ๊บเราเลยเห็นเลยว่า ความเดือดร้อนมีอย่างต่อเนื่อง นับเวลาตั้งแต่ก่อตั้งหมู่บ้านมาละ
ค่ะ
ปัญหาดังกล่าวซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะเร่งแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างต่อเนื่องจนมาได้ข้อสรุปเมื่อปลายปี 59เนี่ยครับที่เริ่มที่จะมีความคิดที่จะแก้ปัญหาอย่างจริงจังในพื้นที่
ค่ะ ค่ะมีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังอย่างที่คุณการพงศ์บอกนี้ทำยังไงกันคะ
ภายหลังนะครับเราได้รับเรื่องจากนายบำเหน็จแทนสิงห์นะครับตัวแทนราษฎรหมู่บ้านแก้งนะครับตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแกเรานะครับ ได้มีขอพระราชทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับบริเวณบ้านแก้งนะครับทางโครงการก่อสร้างนะครับร่วมกับสำนักงานชลประทานที่ 7 แล้วก็สำนักงานกปรนะครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 59 จนถึงปี 63 เนี่ยเพื่อร่วมกันพิจารณาโครงการว่าเราจะหาทางออกนะครับเราจะแก้ปัญหา ให้กับชาวบ้านยังไง
ค่ะ
ก็ได้ข้อสรุปว่า ควรจะมีการก่อสร้างฝายอย่างน้อย3จุดนะครับแล้วก็ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำอีก1จุดนะครับ ซึ่ง เราจะเรียกภาพรวมว่าโครงการฝายบ้านแก้ง
อื
แต่ว่า
ม
ลำห้วยสีคูณ นะครับ
ค่ะ
พอเราได้แนวความคิดต้นเราก็นำเสนอกับชาวบ้าน ได้ข้อสรุปกันว่าให้มีการดำเนินการก่อสร้าง เพียงแค่3จุดก็คือก่อสร้างฝายจุดที่2จุดที่3และจุดที่4นะครับโดยที่อ่างเก็บน้ำเนี่ยบริเวณที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันมีผลกระทบกับเขตอุทยานและก็การรับประโยชน์ของชาวบ้านเนี่ยมีน้อยแต่ว่ามันจะกระทบกับคุณภาพสิ่งแวดล้อมและก็สัตว์ป่าพันธุ์พืชที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพราะว่าที่ตั้งโครงการเนี่ยจะกินพื้นที่เข้าไปในเขตอุทยานภูผายนนะครับชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือคือว่าเห็นด้วยกับการที่จะยกเลิกโครงการที่1และก็ยังคงให้มีการก่อสร้างฝาย
ค่ะ
จุดที่2จุดที่3จุดที่4ในรูปแบบของโครงการฝายบ้านแก้ง
ค่ะ
และใช้ชื่อว่าฝายบ้านแก้งห้วยสีคูณจุดที่2จุดที่3และจุดที่4ครับ
อ๋อ
นี้ ทางกรมชลประทานเรานะครับก็พอศึกษาพิจารณาแล้วเสร็จนะครับเราก็ดำเนินการสำรวจ ออกแบบนะครับแล้วก็ เริ่มดำเนินการก่อสร้างจุดที่4ก่อน
ค่ะ
ตั้งแต่ 2562 นะครับ แล้วก็ต่อมาเมื่อปี 2564 ก็ได้ก่อสร้างจุดที่ 3 และล่าสุดนี้พวกเราก็ได้ดำเนินการก่อสร้างจุดที่ 2 แล้วเสร็จเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่ครับ
ค่ะ
นี้ก็จะมีหน่วยงานหนึ่งเรียกว่าโครงการชลประทานนครพนมเรานะครับก็ ให้การสนับสนุนนะครับก็คือการก่อสร้างสถานี สูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับบริเวณฝายก่อสร้างที่4นะครับเพื่อส่งน้ำให้ถึงพื้นที่การเกษตรชาวบ้านบริเวณบ้านแก้งทั้งหมู่2และหมู่10ครับ
ค่ะ มีการติดตั้ง เรื่องของการสูบน้ำด้วยไฟฟ้าโดยโครงการชลประทานนครพนมให้ชาวบ้านด้วยอย่างนี้พอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วชาวบ้านเขามีแหล่งน้ำถาวรกันแล้วเนี่ยมีการจัดสรรน้ำยังไงบ้างคะตรงนี้
เรื่องนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราได้ทำการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำไว้ก่อนแล้วล่ะนะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยให้ความดูแลรักษาแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานเรา
อืม
ก็ได้ให้คำแนะนำที่เลี้ยง นะครับ แล้วก็ แนะนำวิธีการใช้งานแนะนำการวิธีการปลูกพืชนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การรณรงค์ใช้น้ำอย่างประหยัดในพื้นที่นะครับ เพื่อให้เล็งเห็นว่าปริมาณน้ำที่เรามีอยู่ มากน้อยเพียงใด และสามารถนำไปใช้อะไรได้มากนะครับ
ค่ะหลังจากที่ชาวบ้านได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ก่อเกิดเป็นโครงการทราบมาว่าโครงการนี้ใช้เวลาก่อสร้างไม่นานด้วย
โดยทั่วไปแล้วงานโครงการก่อสร้างเราจะสร้างภายในปีงบประมาณ นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเริ่มประมาณเดือนตุลาจนถึงกันยาของอีกปีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าระยะเวลาที่ก่อสร้างแต่ละโครงการจะอยู่ประมาณ 4-6 เดือนขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง นะครับจะก่อสร้างได้ไม่ได้ก็ต้องได้รับความร่วมมือความสนับสนุนจากพื้นที่โดยรอบที่ตั้งโครงการชาวบ้านเพราะว่า
ค่ะ
โครงการของเรานี่เป็นโครงการดำเนินการเองและก็ ไม่มีค่าชดเชยหรือค่าเวนคืนที่ดินต่าง
อ๋อ ก็คือชาวบ้านให้ความร่วมมือเองด้วย
ๆเรียกว่า ใช่ครับแล้วก็อุทิศที่ดินอันนี้สำคัญเลยนะครับโครงการเราคือต้องมีการอุทิศที่ดินคือเสียสละที่ดินให้กับเราในการก่อสร้างเพราะว่าลักษณะอาคารเราเนี่ยมันจะต้องมีการสูญเสียพื้นที่บางส่วนโดยรอบลำห้วยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับอันนี้ต้อง
ค่ะ
ว่า จุดสำคัญก็ต้องมาจากชาวบ้านเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะอย่างที่คุณการพงศ์บอกว่าชาวบ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีรวมไปถึงการอุทิศที่ดินในการก่อสร้างฝายแห่งนี้นะคะทราบมาว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทางผู้ใหญ่พิชิตชวีปลังผู้ใหญ่บ้านหมู่10ได้อุทิศพื้นที่ตรงนี้ให้ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผู้ใหญ่พิชิตคะ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นของผู้ใหญ่พิชิตแล้วก็อุทิศให้กับทางโครงการได้ใช้ประโยชน์ก่อสร้างฝายเพราะอะไรถึงเสียสละพื้นที่ตรงนี้ให้กับทางโครงการคะ
ครับสวัสดีครับผมนายพิชิตชวีปังผู้ใหญ่บ้านภาคจราลมหมู่ที่10อย่างแรกคือชาวบ้านและก็ตัวผมเองคือต้องการน้ำครับ
ค่ะ
เพราะในพื้นที่ตรงนี้ติดกับลำห้วยและลำห้วยในพื้นที่ค่อนข้างลึกครับเวลาหน้าน้ำมาน้ำในที่นาจะซึมลงไปในห้วยจนหมดครับจะไม่ค่อยมีน้ำนะครับและก็ในช่วงก่อนฤดูเก็บเกี่ยวนะครับน้ำมันจะแห้งไปหมดนะครับ
ค่ะ
ตุลาเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวประมาณพฤศจิกาแต่เดือนตุลาเนี่ยน้ำผิวดินในที่นาน่ะก็จะแห้งไปหมดนะครับครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้ล่ะคะพอมีฝายบ้านแก้งเรียบร้อยชาวบ้านในพื้นที่ได้รับประโยชน์เรื่องอะไรบ้างคะมีลูกบ้านมาเล่าให้ฟังไหมคะผู้ใหญ่
มีครับผมมีชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้ นำน้ำจากแหล่งน้ำตรงนี้นะขึ้นมาลดพืชผักทางการเกษตรเพื่อหารายได้เสริมในอีกทีนะครับก็ปลูกหอมปลูกผักกาดกะหล่ำปีพวกนี้ครับหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวครับได้นำน้ำตรงนี้ขึ้นมาใช้แต่ก่อนไม่มีครับ
อืม
ก็ เสร็จก็ปล่อยที่นาไว้ให้ทิ้งร้าง แต่ตอนนี้พอมีน้ำชาวบ้านก็เริ่มใช้ประโยชน์จากที่นาจากน้ำที่ได้มาจากฝายครับ
ค่ะพอหมดหน้านาก็คือยังปลูกผักปลูกพืชต่อไปได้
ได้ครับ แล้วก็สามารถจับปลาในแหล่งน้ำด้วยนะครับ เพื่อเอามาใช้บริโภคในครอบครัว ถ้าเหลือหลังจากนั้นก็ใช้ขายให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้กินด้วยครับ
อ๋อตอนนี้เป็นแหล่งประมงด้วยเหรอคะมีปลาอะไรบ้างคะเนี่ย
ตอนนี้ปลาในแหล่งน้ำตัวนี้จากธรรมชาติครับตอนนี้พอมันมีปลาอยู่แล้ว แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากประมงจังหวัดนครพนมในวันที่องคมนตรีมาเยี่ยมนะครับ ได้รับพันธุ์ปลาจากกรมประมงมาปล่อยไว้ด้วยครับ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราตรงนี้ทำให้เราได้ผลประโยชน์ยังไงบ้างอยากให้ผู้ใหญ่พูดหน่อยค่ะ
ผมนายพิชิตชวีปังครับ ขอเป็นตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับประโยชน์จากฝายเก็บน้ำตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงของเรานะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์กับชาวบ้านเป็นอย่างมากครับ ทั้งเป็นแหล่งน้ำในการทำเกษตรกรรม และเป็นแหล่งอาหารให้ชาวบ้าน ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงได้เล็งเห็นความเดือดร้อน ความทุกข์ยากเกี่ยวกับเรื่องน้ำของพระสงฆ์นิกรของท่านนะครับผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่กปร.และกรมชลประทานโครงการก่อสร้างและโครงการชลประทานนครพนมสำนักงานชลประทานที่ 7 และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการก่อสร้างโครงการ และชาวบ้านที่มีส่วนได้เสียในรอบๆบริเวณที่ตั้งโครงการนะครับท้ายนี้ผมและชาวบ้านมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานฝายเก็บน้ำทั้ง3แห่งขอให้พระองค์ท่านทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมครับ
ก็รู้สึกดีใจไปด้วยนะคะว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ไกลจากกรุงเทพนะคะอย่างที่จังหวัดนครพนมแบบนี้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริลงไปอยู่ในพื้นที่แล้วก็ได้สร้างแหล่งน้ำสร้างแหล่งทำกินนะคะสร้างชีวิตให้กับชาวบ้านในพื้นที่วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณการพงษ์วิริยะโยธากูลวิศวกรชลประทานชำนาญการฝ่ายวิศวกรรมโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่7กรมชลประทานและผู้ใหญ่พิชิตชวีปรางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ผู้ทิศที่ดินในการก่อสร้างพื้นที่ฝายบ้านแก้งตรงนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะตอนนี้ก็สามารถไปติดตามได้จากทางเว็บไซต์
ครับ
JS 100 ค่ะทาง YouTube JS 100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ